พาทุกคนมาดูกระท้อนหลังบ้านนะทุกคนดูนู่นทุกคนกระท้อนครับเพียบเลย ดูทุกคน ปีนี้ดกมากๆทุกคนดูดูบนต้นทุกคนเยอะมากทุกคน กระท้อนนี่มันจะเป็นกระท้อนเปรี้ยวนะครับนี่ดูลูกมันทุกคน ลูกมันโอ้โหดกมากๆเลย นี่ทุกคนเริ่มเหลืองแล้วครับ กระท้อนนี่ก็จะเหมาะไปทำแช่อิ่มนะครับนี่ทุกคนดู ลูกดกมากๆลูกเยอะมากเลยนี่ทุกคนนี่ เพียบเลยทุกคนนี่โอ้ดูลูกมัน เต็มเลยเนี่ยทุกคนนู่น เยอะมากทุกคนเยอะมาก ดูต้นมัน เดี๋ยวมาลองชิม ลองผ่าชิมดูสักลูกทุกคน นี่เดี๋ยวเอาลูกนี้ ลูกนี้มาลองชิมดูสักหน่อย นี่ทุกคนดู กระท้อนทุกคนกระท้อนเปรี้ยวครับ เดี๋ยวลองผ่าดูหน่อยทุกคน ทุกคนหล่นลงตามพื้นก็มีทุกคนนี่ลูกหล่นตามพื้น เยอะแยะเลยทุกคนนี่เต็มเลยเนี่ย ลูกดีๆทั้งนั้นเลยเนี่ย โอ้นั่นทุกคนหล่นลงตามพื้น นี่หล่นลงเน่าแล้วก็มี โอ้ยดกมากๆทุกคน ลูกเยอะจริงๆเยอะมากนี่ทุกคนดู โอ้ยเพียบเลย อือหือลูกดกมากโอ้ทุกคน มาทุกคนเดี๋ยวลองผ่าดูหน่อยทุกคน กระท้อนครับกระท้อนเปรี้ยวทุกคน เดี๋ยวมาผ่าดูเนื้อมันหน่อยทุกคน นี่ทุกคนดูเดี๋ยวดูเนื้อมันครับ เนื้อสวยมากนี่ทุกคนโหเนื้อสวยมากๆเลยทุกคน ครับ ลองชิมลองชิมนะทุกคนสามสองหนึ่ง อือหือ อร่อยหวานหวาน มีความหวานหวานครับเปรี้ยวๆนิดๆครับ อืม อืมเนื้อรวม อร่อยครับทุกคน